ไป
ไม่โดดครับ
ไม่ได้
ไม่ได้จะโดดจะ mark เฉยๆว่าแต่ยานที่ซิตันน่าจะหายไป ที่แผ่น น่าจะหายไป
Eyes on the prize.
ไม่หายไม่ได้เปลี่ยนตรงนั้น
Let's see what we have over here.
ใช่อยู่ตรงนู้น
อ้าวเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนตรงนั้น
ไม่รู้เอ้าไม่ได้ดูตัวอย่าง
พลาสติกมันเปลี่ยนเมืองนั้น
ตัวอย่างเห็นเขาเห็นเขาบอกว่าไอ้นายก็หายไปด้วยไอ้ตัวเรือออฟเทนไอ้เรือ
เปลี่ยนไม่ได้
เรือของมิลาด
ไม่น่าหายนะ มันมาเติมตรงที่มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะมันไม่น่าเปลี่ยน
อืม
ถ้าเอาออกก็เอาสกอตทาวน์มาด้วยแล้วกัน
อืม
First blood already.
ไม่ขออะไรมาก
That's what happens when you get too
บ้านเกิด
ทาว
excited.
งั้นแถวนี้เหงาเลยนะ
เออแถวนี้จะไม่มีคนลงเลย
We're already inside the next ring.
เขาจะไปลงตรงโน้นกันหมด
There'd better be some good loot around here.
เหงาอะไรตรง เนี้ย
ไม่ดีกว่า
Heavy ammo here. R301 here.
ข้างหลังเขายิงกันมันมากเลยแล้วไม่ไปหน่อยวะข้างหลังเขายิงกันโป้งปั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 งโป้งปังโป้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 ง โป้งซบนี่เอง เทอร์โบแต่ไม่ได้อยากเล่น ไม่อยากเล่นปืน
ไปไงเอาหัวไปดูว่า
อยากนัวเหรอ
Enemy over there.
อยากใส่นัวเหรอ
อยากใส่คอนบดแล้วไปเตะหน้ามึง โอ้ แม่นนั้น
Don't drive out!
ไม่ทันนะ ทันปะวะ ไม่ทันไม่รู้ดูเว้ย
ยังนัวกันอยู่เลย
กูเล่นลึกไม่ได้นะ
เนี่ยปีนขึ้นมาอยู่
Enemy over there. I wonder what they found.
มันเล่นลึกไม่ได้
แต่แกนะ
ไม่ถึงเอ้ย อ้าว
เวียดเวียดเวียด อยู่ทางใต้
ข้างบ้าน โอ้ย
Grenade out!
ลง
Frag out. Reloading.
ดีใจ
หมดแล้วเหรอ
เราก็เดียว
ยังไม่วิ่งมาไม่ถึงเลย
ดีนะอย่างน้อยก็ยังยิงโดนมันไปสี่ เย้เรามี damage ที่ทำได้แล้วทุกคน
Welcome to APEX Begin
แล้วใครมันมาแอบเนี่ยอยู่ตรงนี้วะพี่ ผมเห็นของทองมานานแล้ว ข้างบนก็มีของทอง ตรงโน้นไม่รู้ว่าคืออะไร นี่ดีกว่า นี่ก่อน นี่คืออะไร ว้าว ทุกคนนกทอง
Knockdown shield here. Level 4.
เอาไปเลย
ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวขึ้นมาโชว์ฆ่าตัวตาย แพ้ข้างบนนี่คืออะไร
In progress.
กำลังสงสัยอยู่
I bet we'll find something good here.
ขึ้นไปจะมีคนดักไหมนะ ไม่น่ากลัวหรอก วับ อ๋อ
Extended sniper mag here. Level 4. Only the best for my friends.
Attention. Delivering care package.
Optics here. Close range. Stun. Extended heavy mag here. Level 3.
เดี๋ยวพี่ ซ้าย
Enemy here.
พี่โบพี่
กี่ตัว
ซ้ายตัวเดียว ซ้ายล่างตัวเดียว
Enemy here.
ไม่หลายตัวหลายตัว
Third.
มีทางไม่อยู่เอาเลยเล่นเลย
ปาระเบิดซ้ำไว้ปาระเบิดซ้ำไว้ นัดถอยมา ปาระเบิดโดนตัวมันเองแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอร้อง ตัวเดียวเอง ไม่อยากเลย
ตัวเดียวบ้าอะไร
Reloading.
ล่วงหนึ่ง
ข้างในข้างใน
ดูนะ
Reloading.
ดีนะแม่งโดนพอดี
That was the end. Recharging my shield. The kill leader tried to take what's ours. They should have known better.
ดีนะแม่งโดนพอดี ถ้าไม่โดนนี่ได้ดูหนังคนละม้วนแน่
Healing.
ไม่มีเลือดเลยวะ โอ้
ไอ้พี่ปอดพี่ต้องเห็นไอ้ตัวข้างในเว้ยมันปาระเบิดแบบ อย่าเข้ามานะแต่ว่า
Half the squads are down.
มันปาระเบิดติดประตูตัว
เยอะมาก
Healing.
เอง มันปาระเบิดติดประตูตัวมันเอง
เดี๋ยวมัน ไม่มียาไม่มี
มี
ผมแต่ยา
กินครับ
Syringe here.
ตาจะไหลแล้ว
ไอ้นี่มันปิ๊กปิ๊ก โอ้
Phoenix kit here.
เก็บแม่ง
โอ้ฟินิชเอา
Hold on, I need to heal.
พี่ต้องใจสภาวะคนไม่มียาใหญ่ข้างล่าง เสียงมังกรเสียงมังกร
ข้างล่างคือ
เสียงมังกรมีคนไปง่าย
มีคนจะมาหาเราไหม ไม่ปลอดภัย
ไม่มีระเบิดเลยโว้ย
ยิงแม่งเลยไหม ให้เรามันเปิดให้เราเปิดจุดไปเลย ไอ้เหี้ยปีนไม่ได้
อยู่โน่น
I see someone over there.
ไปโน่นละ มีตัวช้าตัวหนึ่ง ปึ๊บ
อยู่นู่นตัวหนึ่ง
Activating jump drive.
ยิงไหม
นี
เฟี้ย่วอะไร
ถึงด้วย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ไม่โดนหรอกถ้ายิงไปก็ไม่โดนหรอก
โน่นโน่นโน่น
There's someone over there.
ใครมาเดินหลงใครมาเดินหลงกับเพื่อนวะน่ะ
ถ้าหวังผลยาก
มันอีกมีตัวหนึ่งอะเดินนำไปไกลแล้ว
ตัวใหญ่ๆอาจจะคิดว่าต้าไม่ก็คลาสสิก เพราะว่ามองไกลๆเห็นชัดมากเลย
ตรงนี้หวังว่าจะไม่มี รีบบวกกันใหญ่เลย
มาไปตรงนี้
Hop up here. And we'll hop up here. Hop up here. Extended shotgun bolt here. Level 3.
บวก
บอกอยู่ในโน้น
Let's go here.
New kill leader. They're getting cocky, they're getting sloppy.
ระวังหลังด้วยนะ
Ah, champion's out, huh?
ผมลองบินดูที่
Throne's ours for the take. Round 2. Beginning ring countdown.
ไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นอ่ะงั้นเราดันหน้าเลย
ถ้าผม
Delivering replicator.
ไปทางนี้ใช่ไหมหรือทางนี้
อันนี้
Beautiful.
ทางไหนได้เหมือนกัน
We have a replicator coming in.
ไอ้ยทาง นี้ทางตันเหรอ
ขาขึ้นนี่แหละที่
ไปไหนอะรู้
อยู่ข้างในนี้แน่ๆมันอยู่ข้างในนี้แน่ๆไม่ไอตีที่นัว
มันไม่น่าจะวิ่งขึ้นมาข้างบนนะ หรือว่าบางทีเราอาจจะเจอมันตรงนี้เลยก็ได้
ไอตีที่ยิงกันเมื่อกี้
อยู่แถวเนี้ยแหละ
นี่ยังอยู่
เออ
ออกมา
Enemy here.
เจ็บพี่นัทหลายรอบแล้วเมื่อกี้
Recharging shields.
ทำไว้ทำไว้ให้มันมา
ผมไปออกซ้ายมันนะ
คำคนหนึ่งคำซ้ายคนหนึ่ง คำนี้ นัดเราอะนัดเราคำนี้ สมกเลย สมกเลยนะสมก ไม่ไหวป่ะ
ไม่อีกตี้มาอีกตี้มาผม
ไม่ไหว
Reloading.
ไปละ อีกตี้ซ้ายมืออีกตี้ซ้ายมือไม่มี
นายมีชีวิตก่อใหญ่ปะ
Recharging my shields.
มีแต่ Phoenix มันใหญ่ผมมีแต่ Phoenix
รู้เลย
หนูระวังตัวเด้อ
นัดสมกก่อนสมกมา
ผมมีโอกาสโดนด้านซ้ายอีก
Watch out, enemy there.
สมกต่ำไป
ซ้ายมา
ข้างหลัง ข้างข้าง
อุ้ย
ถอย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 ใหญ่ใหญ่ถอยถอยถอย
Freshening up the field.
ถอยออกถอยออก เล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ ระวังหลังด้วย
อยู่ตรงนี้กัน แหละโอ้อยู่ตรงนี้แหละ
Setting up shop.
เอาของที่จำเป็นก่อน
Buy and fly, we've got to move.
ลองกันเนี่ยเดี๋ยวมันไป
Mama's got you now. Taking fire!
ลวงหนึ่ง
ตาย
Pop in the chimney.
น่าเขาทำมาได้ไหม
โอ้ย เยี่ย